สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผม ohmseescape นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู ยี่สิบ ภาพปรากฏการณ์แพริดอเรีย เมื่อสมองสั่งการให้เรามองเห็นวัตถุเป็นสิ่งอื่น จะเป็นยังไงไปชมกันเลย ฮันแน่ ก่อนจะไปดูคลิปอย่าลืมกดติดตามให้กันด้วย ผมขอแค่สามไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ใครที่เข้ามาดูกดไลค์กันด้วย โอเค ไปดูคลิปกันเลย ทุกคนอาจจะเคยเห็นบางสิ่งบางอย่างนะครับที่มันดูคล้ายคลึงแบบเหมือนสัตว์ หรือว่าเหมือนใบหน้าคน คือปรากฏการณ์ทางจิตวิทยาเขาเรียกว่าแพริโดเลียนะครับทุกคน มันสามารถเกิดขึ้นได้ก็คือ เมื่อเรามองเห็นน่ะถ้ามันดูเหมือนน่ะก็แค่นั้นแหละ เออ ไปดูกันเลย ภาพแรก ภาพแรกมันดูเหมือน เหมือนคนน่ะ เหมือนชุดนางรำเลยอะทุกคน มันคือต้นข้าวโพดนะ มันเหมือนมี เหมือนนางตานีอะเนาะ เออ เหมือนเลยอะ โอเค ไปดูภาพที่สองกัน ที่ภาพที่สองมันมันเหมือนปลาเลยอะ เหมือนปลาในท่อนไม้อะ เฮ้ย ภาพที่สามผมดูไม่ออกเลยอะทุกคน แต่เขาเขียนไว้ว่าเป็นภาพถ่ายกองไฟที่มันดูเหมือนคล้ายกับกวางนะ เดี๋ยวดูก่อน เออเออแม่งเริ่มเหมือนแล้ว เริ่มเห็นตาแล้ว เห็นปาก เห็นเขา เออ เท่ดีว่ะ ภาพที่สี่เหรอ เหมือนอะไรวะ แต่เขาเขียนไว้ว่ามันคือเห็ดนางรมนะ ที่เหมือนกับโควิดสิบเก้า แล้วผมไม่เคยเห็นนะโควิดสิบเก้า แต่เคยติด เออ มัน มันก็เหมือนอยู่นะ เหมือนในรูปอะภาพที่ห้านะ โอ้โห ทุกคนเห็นไหม มันคือไข่ดาว แต่มันมีอะไรซ่อนอยู่หัวกะโหลกไง มันดูเหมือนเฉยๆ เขาบอกว่าผมคิดว่าอาหารเช้าของผมมันดูน่ากลัวกว่าปกติ ผมว่าไม่น่ากลัว ผมว่าน่ากินนะ เออ มันทอดสวยนะ มันน่ากินนะ มันจะน่ากลัวได้ไงเนาะ <laughs> โอเค ภาพที่หกครับ อันนี้มันคือเสื้อสเวตเตอร์นะเขาบอกมา ที่มันกองอยู่ มันดูเหมือนคนแก่ที่กำลังจ้องมา ทางผมอยู่ เขียนมาอย่างนี้ ทุกคนว่าเหมือนปะ ผมว่าเหมือนหมาว่ะ เหมือนหมา ภาพที่เจ็ดนะ มันคือไข่ต้ม ไข่ต้มที่มันดูเหมือนเป็ด รู้จักโดนัลด์ดักไหม เดี๋ยวลองทำเสียงให้ดู มันเฉียงงี้ป่าวะ เออแต่ดูเหมือนเป็ดนะ มันคือไข่ที่มันรั่วออกมาจากรอยแตกของไข่ ทำให้มันดูเหมือนเป็ดนะทุกคน ภาพที่แปด อันนี้มันคือต้นบอนไซนะ ที่มันดูเหมือนกับกอริลลาเลยอะ เหมือนนะ เหมือนแค่ตัว แต่หัวไม่มี <laughs> เออเท่ว่ะ เจ๋งว่ะ โอ้โห ภาพที่เก้า นี่มัน Lightning McQueen เลย เหมือนวะ เหมือนอาจารย์มันอะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะ แต่แต่เหมือนอะ แล้วดูสายตามันดิ แล้วดูปาก <laughs> นี่นี่สมองสั่งการนะ คิดไปเองนะ จริงๆมันไม่ไม่ได้มีชีวิตนะเนี่ย ภาพที่สิบครับทุกคน นกฟินิกซ์ขนาดยักษ์กำลังโบยบินอยู่ท้องฟ้านะ โคตรใหญ่ แล้วแม่งเหมือนด้วยเนี่ย ไปภาพสิบเอ็ดเลยดีกว่า ภาพสิบเอ็ดมันคือไอศครีมนะครับ แล้วทุกคนสังเกตดูนะ ตรงกลางมันเหมือนอะไร มันเหมือนฉลามน้อยเลยอะ ฉลามตัวเล็กๆอะตัวจิ๋วๆอะที่กำลังแหวกว่ายในไอศครีมนะ ภาพที่สิบสองครับ เงาของแก้ว เขาบอกว่ามันเหมือนโจรสลัด ผมว่ามันไม่เหมือน มันเหมือนอะไรสักอย่าง เหมือนหมา เหมือนหมาบูลด็อกอะดูตามันดิ ดูจมูก ดูปาก หมาบูลด็อก โจรสลัดที่ไหนเรา มาดูภาพที่สิบสามกันทุกคน จิ้มลิ้มนะเราอะคือหลังคานะ แต่มันดูจิ้มลิ้มจังเลย <laughs> มันคือบ้านหลังหนึ่งในโรมาเนียนะครับ เท่ว่ะ ดูตามันจิ้มลิ้มว่ะ ไปภาพที่สิบสี่ นี่มันเอเลี่ยนชัดๆเลยอะถ้ามีลิ้นนี่เหมือนกว่าเดิมแล้วเนี่ย แล้วมันคืออะไรวะ เครื่องสแกน อืม มันคือเครื่องสแกนนะทุกคน มือถือหน้าจอแตกอุ้ย มันนกฮัมมิ่งเบิร์ดเลยอะถ้าทุกคนดูดีๆนะมันมีปาก ก็มีปีก มีลำตัว อืม ภาพที่สิบหก เออ เหมือน เหมือนเด็กยิ้มเลยว่ะ แต่มันเป็นไข่ของแมลงอะไรสักอย่างนะ ภาพที่สิบเจ็ด โอ้โห ดูยังไงก็เป็นหมานะ สุนัข มันเหมือนหมาที่กำลังกระโดดกอดคนเลยเนาะ แต่จริงๆมันเป็นกาแฟปะเนี่ย กาแฟ ไปภาพที่สิบแปดกันดีกว่า บัวขาวต้องเข้ามาแล้วแหละ เหมือนกำลังตั้งการ์ดเลยพริกอะ บัวขาวกำลังลุกเป็นไฟอะ ภาพที่สิบเก้า หมาในหมา แต่จริงๆเขาเขียนไว้ว่ามันคือ ใบหน้าของคนที่มันดูมีหนวดนะ แต่ผมมองว่าเป็นหมาในหมา <laughs> หมาชัดๆ อุ๊ย ภาพที่ยี่สิบแม่งอลังการ มันคือก้อนเมฆ ที่ดูเหมือนใบหน้าคนนะ นี่มันเป็นจักรวาลใน เอ็ม ซี ยู ป่ะเนี่ย โดมันบูอะรู้จักปะ ก็จบไปแล้วนะครับ ยี่สิบ ภาพปรากฏการณ์แพริดอเรีย ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดถูกใจ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ โอเค ไว้มาพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ไปก่อนนะ
When I met you, my heart went knock, knock. Now them butterflies in my stomach won't stop, stop.